บทที่ 195 ผลตอบแทนสูงโปรไฟล์ ไม่เพียงแค่นั้นชายคนนั้นเพียงแตะนิ้วของเขาเบาๆมันดูผ่อนคลายมากแต่ปีศาจต้องใช้กำลังทั้งหมดของเขา มันช่างเหลือเชื่อจริงๆ ที่ไม่น่าเชื่อยิ่งกว่านั้นคือเพียงสะบัดนิ้วของชายชุดดำ ราชาปีศาจก็บินกลับหัวเหมือนดาวตกและล้มลงกับพื้นในพริบตา เขาไม่สามารถแม้แต่จะรักษารูปร่างของเขาในอากาศได้ ทุกคน เหงื่อเย็นหยดลงจากหน้าผากของทุกคน ในขณะนี้ไม่มีใครหัวเราะเยาะชายชุดดำที่พยายามเกินกำลังตัวเอง คาดว่าไม่มีความแข็งแกร่งเช่นนี้ในทวีปธงเทียนทั้งหมด มันน่ากลัวเกินไป ราชาปีศาจไม่เคยพบกับเหตุการณ์น่าอับอายเช่นนี้มาหลายร้อยปีแล้ว แต่ในขณะนี้เขานอนอยู่บนพื้นโดยมีเหงื่อเย็นบนหน้าผาก เนื่องจากตอนนี้เขาใช้กำลังจนหมดแรงแล้ว แต่เขาไม่สามารถสั่นคลอนได้ชายชุดดำเลยฐานการฝึกฝนที่น่ากลัวแบบไหนน่ากลัวเกินไปมีคนที่ทรงพลังเช่นนี้บนทวีปตงเทียนตั้งแต่เมื่อไหร่ อย่างไรก็ตามมันเป็นไปไม่ได้ที่ราชาปีศาจจะยอมรับความพ่ายแพ้ เขาคือราชาปีศาจเขามีชื่อเสียงในทวีปธงเทียนมาหลายร้อยปี เขาจะพ่ายแพ้ได้อย่างง่ายดายโดยบุคคลที่ปรากฏตัวมาจากไหนไม่รู้ได้อย่างไร ด้วยวิธีนี้เขาจะมีหน้าตาแบบไหนในทวีปธงเทียนในอนาคต คุณต้องการใบหน้าของกลุ่มปีศาจของเขาหรือไม่ ราชาปีศาจระเบิดด้วยความโกรธบินขึ้นมาจากพื้นดินและขนส่งมวลพลังงานปีศาจดำไปยังชายชุดดำและโจมตีชายชุดดำอย่างรวดเร็วพลังปีศาจสีดำนั้นแข็งแกร่งและเปล่งรัศมีอันน่าสะพรึงกลัว หากมีสิ่งปนเปื้อนก็อาจจะสึกกร่อนได้ในทันที กลายเป็นกระดูก ชายชุดดำไม่ได้หลบหรือหลบพลังวิญญาณในมือของเขาไหลเวียนอย่างแผ่วเบา และอากาศเย็นกำลังคุกคามแต่เขาไม่ได้ขัดขวางการโจมตีของราชาปีศาจ เมื่อพลังปีศาจดำห่อหุ้มเขาสิ่งที่ควรจะสึกกร่อนก็เป็นเพียงกระดูกเท่านั้น ร่างของบุคคลนั้นค่อยๆปรากฏขึ้นและราชาปีศาจก็มองดูด้วยความไม่เชื่อ ออร่าสังหารปีศาจของเขาเป็นทักษะพิเศษที่เขาฝึกฝนมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา คนธรรมดาจะถูกกัดเซาะแม้ว่าพวกเขาจะติดเชื้อ และผู้ฝึกฝนจะไม่มีเนื้อและเลือด แม้ว่าเขาจะสามารถต้านทานฉีปราบปรามปีศาจได้แต่เขาก็ยังคงได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ชายชุดดำไม่ได้รับความเสียหายโดยสิ้นเชิง และฉีปราบปรามปีศาจของเขาก็ไร้ประโยชน์กับเขาโดยสิ้นเชิง ชายในชุดดำยิ้มเยาะมองไปที่ราชาปีศาจด้วยดวงตาฟีนิกซ์คู่หนึ่งที่เผยให้เห็นจากใต้หน้ากาก และถามว่าแค่นั้นเหรอ นี่เป็นการดูถูกราชาปีศาจครั้งใหญ่ที่สุดอย่างแน่นอน ปีศาจมองชายชุดดำด้วยความตกใจ ชายชุดดำพูดเรียบๆ ในเมื่อเจ้าทำไม่ได้งั้นข้ามาแทน มุมปากของปีศาจกระตุกและเขาอยากจะคำรามจริงๆ ใครจะทำไม่ได้ล่ะ ออร่าในมือของชายชุดดำค่อยๆรวบรวมดาบน้ำแข็งสีฟ้าอ่อนพร้อมกลิ่นไอเย็นบนฝ่ามือของเขา ดาบถูกควบแน่นด้วยพลังวิญญาณอย่างสมบูรณ์ และจากนั้นก็โจมตีราชาปีศาจชายชุดดำไม่ขยับแม้แต่น้อยเขายังคงถือจิ้งจอกน้อยสีขาวหิมะน่ารักไว้ในมือซ้าย เขาแค่ยืนอยู่ที่นั่นและต่อสู้กับปีศาจด้วยมือขวา ราชาปีศาจใช้มือของเขาทันทีเพื่อต่อต้านการโจมตีของชายชุดดำ บาเรียป้องกันถูกควบแน่นด้วยความแข็งแกร่งของเขาและไม่สามารถแตกหักง่าย คมชัดและน่าฟังมากรอยแตกเปิดออกในแผงกั้นการป้องกันของเขา และจากนั้นก็เหมือนกับใยแมงมุม รอยแตกนี้กลายเป็นรอยแตกนับพัน และจากนั้นแผงกั้นการป้องกันของเขาก็พังทลายลงอย่างง่ายดาย ราชาปีศาจตกใจมาก คนที่ดูฉากนี้อยู่ไม่ไกลก็ตกตะลึง ความแข็งแกร่งของชายชุดดำคนนี้น่ากลัวจริงๆ ราชาปีศาจถอยกลับไปทันทีเปลวไฟอันทรงพลังพ่นออกมาจากมือของเขาและสร้างลูกไฟเพื่อโจมตีชายชุดดำ ดาบน้ำแข็งที่ชายชุดดำควบคุมได้อย่างง่ายดายในอากาศกลายเป็นลูกบอลน้ำแข็งขนาดใหญ่ในทันทีและยังเล็งไปที่ลูกไฟของราชาปีศาจอีกด้วย เมื่อลูกไฟกระทบลูกบอลน้ำแข็งทรงกลมสองลูกที่มีสีต่างกันและมีคุณสมบัติต่างกันก็ชนกันบนท้องฟ้าและส่งเสียงฟู่ จากนั้นภายใต้สายตาของทุกคนก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่ก็เหมือนกับปากมนุษย์กลืนลูกไฟเข้าไป เมื่อกลืนเข้าไปในท้องเปลวไฟอันแรงกล้าและร้อนแรงก็ถูกแช่แข็งอยู่ในก้อนน้ำแข็ง งดงามและสวยงามตระการตามาก อย่างไรก็ตามเปลวไฟขนาดใหญ่ก็ดับลงในเวลาอันสั้น และฉากนี้ทำให้ทุกคนตกใจ ราชาปีศาจโจมตีชายชุดดำอีกครั้งด้วยความไม่เชื่อ แต่ทุกการโจมตีที่เขาทำก็ถูกกำจัดโดยชายชุดดำอย่างง่ายดาย ตั้งแต่ต้นจนจบชายชุดดำไม่ขยับเลยแม้แต่น้อยและเขายังคงดูผ่อนคลายดูเหมือนว่าเขากำลังเล่นเป็นตัวตลก ซึ่งเป็นการดูถูกปีศาจอย่างมาก ในที่สุดราชาปีศาจก็เหนื่อยล้าและหายใจไม่ออก ชายชุดดำถามเบาๆว่า คุณโจมตีเสร็จแล้วเหรอ ถ้าอย่างนั้นฉันควรโจมตีแทนไหม ตั้งแต่ต้นจนจบชายชุดดำดูเหมือนจะไม่โจมตีแต่กำลังปกป้อง ราชาปีศาจมองดูเขาด้วยความตกใจ ดาบเย็นเยือกของชายชุดดำปรากฏขึ้นอีกครั้งกลางอากาศ ควบคุมด้วยมือขวาของเขามันดูง่ายดายมากและแทงตรงไปที่ราชาปีศาจ ราชาปีศาจตกตะลึงและตั้งบาเรียป้องกันทันที แต่มันก็ง่ายมากเขาถูกแทงเป็นชิ้นๆและดาบน้ำแข็งก็ติดตรงไหล่ของเขา ราชาปีศาจบินกลับหัวพร้อมกับกรีดร้อง และร่างของเขาก็ตกลงไปท่ามกลางฝูงชนโดยไม่ขยับตัวเป็นเวลานาน พอจู่ๆจินเวฉวนก็ปรากฏตัวขึ้นและบินไป ทุกคนมองชายชุดดำด้วยความหวาดกลัว ชายชุดดำถอนมือออกหลังจากทำร้ายราชาปีศาจ จากนั้นจึงหันศีรษะและมองดูฝูงชนอย่างแผ่วเบาแล้วพูดว่าไปด้วยกัน นี่เป็นการดูถูกครั้งใหญ่ที่สุดสำหรับทุกคนอย่างแน่นอน ทุกคนมองหน้ากันคุณมองมาที่ฉันและฉันก็มองคุณเพิ่มความระแวดระวังของเรา คุณไม่ไปเหรอ แล้วฉันจะไป ชายชุดดำกล่าวว่าร่างของเขาหายไปจากวงแหวนในทันที และเมื่อทุกคนมีปฏิกิริยามีคนสองคนก็บินออกไปกรีดร้องแล้ว ได้แก่ทางยูอันผิงและอุยังยังกวงอีโคโนมี เราไปกันเถอะไม่งั้นเราจะตายไปด้วยกัน ทางลียินพูดเสียงดังด้วยใบหน้าที่มืดมน ทุกคนหยุดลังเลทันทีและโจมตีชายชุดดำทีละคนเมื่อมีผู้แข็งแกร่งมากมายเข้าโจมตีด้วยกัน ความแข็งแกร่งของพวกเขาก็สามารถจินตนาการได้ มันน่ากลัวจริงๆ ผู้ฝึกฝนที่ต่ำต้อยวิ่งหนีไปไกล เกรงว่าการต่อสู้ที่รุนแรงมากมายจะส่งผลกระทบต่อพวกเขา แม้แต่มนุษย์ก็ซ่อนตัวอยู่ในบ้านของพวกเขาและไม่กล้าออกมา และพวกเขาคือคนที่ต้องทนทุกข์ทรมานในการต่อสู้ของผู้เป็นอมตะ ชายชุดดำไม่กลัวแต่ยังคงจับสุนัขจิ้งจอกตัวน้อยที่กำลังหลับอย่างเกียจคร้านด้วยมือเดียว เมื่อการโจมตีของฝูงชนมาถึงเขาก็หายตัวไปทันทีทิ้งให้ทุกคนเหลือเพียงภาพติดตา แต่เมื่อเขาปรากฏตัวอีกครั้งมันก็ตามหลังทุกคนไปแล้วแอลมันก็สายเกินไปที่ทุกคนจะหลบเลี่ยงได้ ความเร็วของชายชุดดำคนนี้มากเกินไป พวกเขามีผู้ชายที่แข็งแกร่งมากมาย ไม่ต้องพูดถึงการทำร้ายเขาพวกเขาแต่ต้องเสื้อผ้าของเขาไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ฝ่ามือกระแทกเข้ากับร่างของทังลี่ทังลี่พ่นเลือดออกมาแล้วบินออกจากวงแหวนและล้มลง จากนั้นการต่อสู้ครั้งนี้เริ่มต้นโดยผู้เฒ่าผู้มีอำนาจมากที่สุดในทวีปทองเทียนทั้งหมดกลายเป็นวิธีที่ไร้สาระที่สุด สิ้นสุด ผู้ฝึกฝนในระยะไกลใช้วิธีการต่างๆเพื่อเบิกตากว้างเพื่อดูฉากบนวงแหวนอย่างชัดเจน เพียงเพื่อจะเห็นผู้เฒ่าผู้ทรงพลังเหล่านั้นถูกชายชุดดำตบราวกับว่าพวกเขาถูกทิ้งไปบนท้องฟ้า หรือทีละฟุตตกลงมาจากฟ้าทีละฟุตฉากนี้ตลกมากแต่ก็น่ากลัวนิดหน่อย ภายในเวลาไม่ถึง3 นาทีชายชุดดำก็ยุติการต่อสู้ ยิ่งไปกว่านั้นการต่อสู้จบลงด้วยชัยชนะที่น่าสะพรึงกลัวและสมบูรณ์แบบ มันช่างน่าสะพรึงกลัวเกินไป ทั้งหลี่ถุยเลือดนอนอยู่บนพื้นพลังงานจิตวิญญาณในร่างกายของเขาร่วงหล่น ฝ่ามือเพิ่งสั่นอวัยวะภายในของเขา แม้ว่าเขาจะตายไม่ได้แต่เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส สถานการณ์ของคนอื่นๆก็ไม่ได้ดีขึ้นมากนักเช่นกันพวกเขาทั้งหมดนอนอยู่บนพื้นครางหรืออาเจียนเป็นเลือด ซึ่งดูตลกมาก ท่านฉันไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงต้องการก่อวินาศกรรมการประชุมแฟรี่ลีก คุณต้องการที่จะทำให้สิ่งที่ยากสำหรับเรา ทังลี่ถามโดยกลั้นเลือดที่ปั่นป่วนอยู่ในอกของเขาไว้ อย่าบอกว่าเขางงทุกคนก็อยากงง อยากจะถามด้วยซ้ำว่าหมดจากมุมไหน ทำไมคุณถึงอยากมีปัญหากับคนอย่างพวกเขา เฮ้ ชายชุดดำร่อนลงมาบนวงแหวนปลอบใจสุนัขจิ้งจอกตัวน้อยที่ลืมตาด้วยมือของเขา และปล่อยน้ำเสียงเหยียดหยามอย่างเยือกเย็นออกมา เขามองไปที่ทังลี่แล้วพูดว่า คุณจะใช้ชื่อที่ให้เกียรติเหรอ ใบหน้าของทังลี่กระตุกการเยาะเย้ยนี้ช่างน่าขันเกินไปจริงๆ ชายในชุดดำลูบขนที่สวยงามของสุนัขจิ้งจอกตัวน้อยแล้วพูดเบาๆ ทำไมฉันถึงเข้ากับคุณไม่ได้แค่คุณไม่ชอบ หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็มองไปที่ทังลี่แล้วมองทุกคนอย่างไม่แยแส ทุกคน เพียงว่าพวกเขาไม่เป็นที่พอใจในสายตา ดังนั้นการทำให้พวกเขาอับอายเช่นนี้จึงมากเกินไป อันที่จริงฉันก็อยากสัมผัสความรู้สึกกขอองค์การอยู่เหนือคุณอย่างแน่นอน ต้องบอกว่ามันเจ๋งจริงๆ ชายชุดดำพูดพร้อมกับเยาะเย้ยว่า ไม่น่าแปลกใจที่ทุกคนกำลังไล่ตามอาณาจักรสูงสุด ความรู้สึกกขอองค์การเป็นหนึ่งเดียวในโลก ความรู้สึกกขอองค์การตบหน้าใครก็ตามที่คุณต้องการให้เผชิญหน้านั้นสบายมากอย่างแน่นอน ทุกคน ว่าไงนะอยากรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ชายชุดดำถามด้วยรอยยิ้มจางๆ แม้ว่าใบหน้าของเขาจะมองไม่เห็น แต่ทุกคนก็รู้สึกว่าใบหน้าของเขาต้องเต็มไปด้วยสีหน้าตลกขบขัน หรือในขณะนี้ทุกคนเป็นตัวตลกในสายตาของเขา แม้ว่าทุกคนจะรู้สึกว่าใบหน้าของพวกเขาไร้ยางอายและน่าเกลียด แต่โชคดีที่พวกเขาไม่ใช่คนที่อับอาย แต่ทุกคนก็เคียงข้างกันซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกสบายใจเล็กน้อย ทุกคนมองดูชายชุดดำแม้ว่าพวกเขาจะนอนอยู่บนพื้นหรือนอนอยู่บนพื้นในอิริยาบถแปลกๆต่างๆ แต่สายตาของพวกเขาก็จับจ้องไปที่ชายชุดดำ ชายชุดดำยกมือขึ้นโดยตรงและถอดหน้ากากบนใบหน้าของเขาออก มันเป็นใบหน้าที่หล่อเหลาอย่างยิ่ง และยังเป็นใบหน้าที่คุ้นเคยอย่างยิ่งแต่ไม่คุ้นเคยอีกด้วย ผู้ชายคนนี้หล่อมากและใบหน้าของเขาคุ้นเคยมากฉันเกรงว่าทุกคนในปัจจุบันจะไม่รู้จักเขา สาเหตุที่เขาไม่คุ้นเคยก็เพราะเขาไม่ได้เจอเขามา5 ปีแล้ว เห็นได้ชัดว่าในสายตาของทุกคนเขาตายไปแล้วเมื่อคิดว่าจะปรากฏตัวอย่างกระทันหันในเวลานี้ก็ยังอยู่ในลักษณะที่สูงส่งเช่นนี้ บทที่ 196 หวนคืนสู่การแก้แค้น ทังหยู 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 มีเสียงเซอร์ไพรส์ดังไปทั่ว เมื่อมองดูใบหน้านี้ทุกคนก็ตกตะลึงไม่มีใครคิดว่าทังยูยังไม่ตายและกลับมาอีกครั้ง เขาไม่เพียงกลับมาเท่านั้นแต่เขายังแข็งแกร่งอีกด้วยการรวมกันของหลายสิ่งหลายอย่างไม่ตรงกับเขาเลย คนที่กระโดดลงไปในเหวที่ไม่มีที่สิ้นสุดเมื่อ5 ปีก่อนกำลังกลับมาอย่างมีชื่อเสียงในขณะนี้ ฉันไม่ได้คิดถึงมัน ทุกคนมองที่ทังยูด้วยความตกใจความประหลาดใจในดวงตาของพวกเขาไม่สามารถปกปิดได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณยังไม่ตายเหรอ ทังลี่ถามอย่างว่างเปล่ารูม่านตาของเขาหดตัวลงอย่างรวดเร็ว ทังยูมองดูอย่างขบขันพร้อมกับแสดงท่าทีประชดบนใบหน้าที่หล่อเหลาของเขา ฉันต้องตายไหม หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็มองไปที่ทุกคนดวงตาฟีนิกซ์ของเขาเต็มไปด้วยการเสียดสี อย่างไรก็ตามพวกคุณทุกคนคงอยากให้ฉันตาย น่าเสียดายฉันแค่ยังไม่ตายชีวิตของฉันหวงแหนมากเวลาและอีกครั้งหมายถึงไม่ตาย หลังจากที่ถังหยูพูดสิ่งนี้ก็มีลมหายใจที่รุนแรงอยู่ในใจแต่เขาก็ระงับมันอย่างรวดเร็วเขาลดเปลือกตาลงและมองดูสุนัขจิ้งจอกตัวน้อยในอ้อมแขนของเขา สุนัขจิ้งจอกตัวน้อยลืมตาขึ้นดวงตาคริสตัลสวยงามคู่หนึ่งเมื่อมองดูเขาด้วยดวงตาที่โง่เขลาหัวใจของถังหยูก็สงบลงในทันที หลังจากที่เขาและเสี่ยวไปกระโดดลงไปในเหวที่ไม่มีที่สิ้นสุดในตอนนั้น มันเป็นรอยแตกในอวกาศที่มนุษย์ไม่สามารถมีชีวิตรอดได้ มีดอกบัวแดงและไฟโหมกระหน่ำอยู่ทุกหนทุกแห่ง และพลังปีศาจก็อาละวาดราวกับนรก มันเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์ธรรมดาจะอยู่รอดได้ในนั้น โชคดีที่ในช่วงเวลาวิกฤตเขาและเสี่ยวไปเข้าไปในพื้นที่ของโกลฟิงเกอร์ แต่ทั้งสองไม่สามารถซ่อนตัวอยู่ในนั้นได้ตลอดไปทังอยู่ออกจากพื้นที่ครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อค้นหาวิธีที่จะหลบหนีจากเหวที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่เหวที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั้นใหญ่มากจนเต็มโลก มันคือพลังปีศาจและไฟดอกบัวแดงทั้งหมด และหากพวกเขาไม่ระวังพวกเขาจะถูกทุบเป็นชิ้นๆวิธีเดียวที่พวกเขาต้องการหลบหนีที่นี่คือการฉีกพื้นที่ แต่การฝึกฝนของพวกมันต่ำมากเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกมันที่จะฉีกช่องว่างของเหวอันไม่มีที่สิ้นสุด เว้นแต่พวกเขาจะฝึกฝนทั้งกลางวันและกลางคืน แต่ถ้าพวกมันซ่อนตัวอยู่ในอวกาศ พวกเขาอาจต้องฝึกฝนมาหลายร้อยหรือหลายพันปีก่อน พวกเขาสามารถหลบหนีจากเหวอันไม่มีที่สิ้นสุดได้ ยิ่งกว่านั้นอเวจีที่ไม่มีที่สิ้นสุดไม่เหมาะสำหรับมนุษย์หรือผู้ฝึกฝนที่จะรอเป็นเวลานาน เพราะมันเต็มไปด้วยก๊าซพิษและไฟดอกบัวแดงที่ลุกไหม้ก็ปล่อยพิษไฟที่ร้อนแรงอย่างยิ่ง และก๊าซปีศาจภายในก็อุดมไปด้วยเช่นกัน พิษการกัดกร่อนอันน่ากลัวพวกเขาอยู่ในนั้นบ่อยๆ และไม่ช้าก็เร็วพวกเขาก็จะต้องตายด้วยพิษ ในขณะนี้ข้อดีเพียงอย่างเดียวคือพวกเขามีผลไม้วิญญาณอยู่บนร่างกาย ซึ่งสามารถกำจัดพิษไฟและพิษปีศาจบนร่างกายของพวกเขาได้ แต่ผลวิญญาณจะหมดไปในวันหนึ่งและพวกมันจะอยู่ได้ไม่ถึง100 ปี ในนั้น เมื่อถังหยูแสดงท่าทีไร้กังวลเสี่ยวไปก็ใช้ไฟแห่งชีวิตของเขาเองเผาวิญญาณของเขาเพื่อสร้างดินแดนอันบริสุทธิ์ให้กับถังหยูในขุมนรกอันไม่มีที่สิ้นสุด เขาใช้จิตวิญญาณของตัวเองเป็นเกราะป้องกันเพื่อต้านทานไฟที่แผดเผาของไฟดอกบัวแดง การพังทลายของพลังงานพิษและปีศาจทำให้ถังหยูฝึกฝนในเหวที่ไม่มีที่สิ้นสุดโดยไม่มีการแทรกแซง แม้ว่าเหวที่ไม่มีที่สิ้นสุดจะน่ากลัว แต่กาลเวลาที่นี่แตกต่างจากภายนอก ถังหยูค้นพบสิ่งนี้หลังจากเข้ามา ในเวลาเพียง 5 ปีเขาอยู่ในนรกที่ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นเวลา 500 ปีและฐานการฝึกฝนของเขาได้เติบโตขึ้นเป็น9ดาวแห่งเทพเจ้าด้วย และหากเขาสามารถทะลวงผ่าน9ดาวแห่งเทพเจ้าได้ เขาจะกลายเป็นคนจริงพระเจ้า อย่างไรก็ตามเขาไม่มีเวลาที่จะทะลุผ่านตราบใดที่เขาสามารถทะลุผ่านรอยแยกของเหวที่ไม่มีที่สิ้นสุดและหลบหนีจากสถานที่ชั่วร้ายนั่นก็เพียงพอแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นเพื่อสร้างดินแดนอันบริสุทธิ์ให้เขาในห้วงลึกอันไม่มีที่สิ้นสุด วิญญาณของเสี่ยวไปต้องทนทุกข์ทรมานจากไฟที่แผดเผาของดอกบัวแดงและการโจมตีของพลังปีศาจทุกวัน แม้ว่าทังยูจะช่วยชีวิตเขาได้ในที่สุดเนื่องจากได้รับบาดเจ็บสาหัสในจิตวิญญาณของเขา แต่ตอนนี้เสี่ยวใบกลายเป็นสุนัขจิ้งจอกตัวน้อยที่โง่เขลา ทังยูกลับมาในครั้งนี้ไม่เพียงเพื่อล้างแค้นเขาและเสี่ยวไปเท่านั้น แต่ยังเพื่อค้นหาสมบัติล้ำค่าที่สุดในโลกเพื่อรักษาวิญญาณที่ได้รับบาดเจ็บของเสี่ยวไป เมื่อวิญญาณหายดีแล้วเท่านั้นที่เสี่ยวไปจะเปลี่ยนกลับได้ ดวงตาฟีนิกซ์ของทังยูมืดมนราวกับว่ามีความรุนแรงเล็กน้อยก่อให้เกิดพายุ ในฝ่ามือของเขามีอากาศเย็นของสิ่งที่ทรงพลังที่สุดในโลก อากาศเย็นควบแน่นเป็นผลึกน้ำแข็งสีฟ้าอ่อน สวยงามตระการตาเมื่อถูกแสงแดดแต่ก็ไม่ละลายเปิดออกสะท้อนแสงแดดสีทองใสแต่กลับทำให้ทุกคนในปัจจุบันรู้สึกถึงความหนาวเย็นและความหนาวเย็นจากจิตวิญญาณ หนาวมาก นี่คือความรู้สึกสัญชาตญาณของทุกคน พวกเขาล้วนเป็นผู้ปลูกฝังในฐานะผู้ฝึกฝนแม้ว่าร่างกายของพวกเขาจะยังไม่ได้ฝึกฝนเป็นร่างกายอมตะ แต่พวกเขาก็ไม่ใช่ร่างกายของมนุษย์อีกต่อไป เมื่อประกอบกับการเพาะปลูกที่เพิ่มขึ้น พวกเขาก็ไม่รู้สึกถึงความหนาวเย็นของฤดูหนาวอีกต่อไป เป็นเวลา 9 วันที่น้ำแข็งและหิมะไม่ส่งผลกระทบต่อพวกเขา แต่ตอนนี้พวกเขารู้สึกถึงความหนาวเย็น เป็นไปได้ว่าอากาศเย็นที่ทังยูเปลี่ยนไปนั้นทรงพลังเพียงใด ทุกคนจ้องมองที่ถังหยูด้วยความกลัว และมีคอนอดไม่ได้ที่จะอุทานว่า ถังหยูคุณต้องการอะไร ถังหยูเฟิงมองดูด้วยดวงตาที่มืดมนและเย็นชา คนคนนี้กลายเป็นศัตรูเก่าของเขาถังหยวนผิงถังหยูยกมุมปากขึ้นแล้วเยาะเย้ย คุณคิดว่าฉันอยากทำอะไร ถังหยูถามอย่างขบขันว่า คุณคิดอย่างไรฉันต้องการทำอะไร ใบหน้าที่หล่อเหลาของทังยูมีสีหน้าสงบเป็นพิเศษในขณะนี้แต่มันทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัวและตัวสั่นจริงๆ ไม่มีใครรู้ว่าการเพาะปลูกของทังยูเป็นอย่างไรแต่จิตวิญญาณและความกลัวของทังยูในใจทำให้พวกเขารู้แล้วว่าพวกเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของทังยูเลย ทังยูอันผิงจ้องไปที่ทังยูด้วยใบหน้าบูดบึ้ง แต่ทังยูเดินไปหาเขาอย่างช้าๆในสายตาของทุกคนออร่าที่เต็มไปด้วยอากาศเย็นในมือของเขาผนึกทังยูอันผิงไว้ในน้ำแข็งโดยตรงปิดผนึกร่างกายของทังยูอันผิงไว้ในประติมากรรมน้ำแข็งขนาดใหญ่ทำให้เขาต้องดิ้นรนไม่มีโอกาส พ่อ เมื่อเห็นฉากนี้ทังเจิ้นก็กรีดร้องและอยากจะวิ่งขึ้นไป ทังยูยิ้มเยาะยกมือขึ้นแล้วเขย่าช้าๆท่ามกลางความประหลาดใจของฝูงชนและความตกใจของทังยูอันผิงและการต่อสู้ดิ้นรนในประติมากรรมน้ำแข็ง เขาได้ยินเพียงเสียงโครมครามเท่านั้น ด้วยเสียงประติมากรรมน้ำแข็งขนาดใหญ่ก็ระเบิดพร้อมกับร่างของยูยูอันผิง เขาผู้ฝึกฝนซึ่งมีการฝึกฝนอยู่ในระดับจักรพรรดิเสียชีวิตอย่างน่าสลดใจและความตายนั้นนองเลือดมากเลือดก็กระเซ็นไปทั่วท้องฟ้าทังยูมิ่งยืนอยู่ตรงหน้าทังยูอันผิงแต่น้ำที่ไหลออกมาไม่ใช่ดอกไม้หยดเลือดหยดเดียวตกลงบนเขา ทุกคนดูฉากนี้ด้วยความสยดสยองแต่ละคนตกตะลึง ฉันจะต่อสู้กับคุณ ทังเจิ้นรีบวิ่งไปข้างหน้าด้วยเสียงคำราม ทังยูหันหน้าไปมองเขาสิ่งที่เขาต้องทำคือเหยียดมือข้างหนึ่งออกแล้วบีบร่างกายของทังเจิ้งอย่างแรงเขาระเบิดเหมือนลูกบอลและเลือดก็เพิ่มขึ้นอีกครั้งบนท้องฟ้า ดอกไม้ กลิ่นเลือดอันแรงกระจายไปในอากาศ และเลือดและซอสเนื้อก็หยดลงมา ฉากนี้โหดร้ายและนองเลือดน่ากลัวอย่างยิ่ง ทังยูกลับมาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่สูงส่งและแวววาว เผยให้เห็นมือที่เรียบง่ายของเขา ซึ่งทำให้ทุกคนตกใจไปแล้ว ทุกคนจ้องมองที่ทังยูฉันเกรงว่าจะไม่มีใครไม่กลัวทังยูในขณะนี้ ทังยูมองฝูงชนด้วยรอยยิ้มบางๆ แล้วเลิกคิ้วแล้วถามว่าทำไมไม่พูดละทุกคนเป็นใบ้เหรอ คุณไม่ถามฉันเหรอว่าฉันกลับมาทำไม แล้วฉันจะบอกคุณอย่างชัดเจนว่าฉันกลับมาแล้ว เพื่อแก้แค้นใครก็ตามที่ฉันผลักเข้าไปในเหวอันไม่มีที่สิ้นสุดจะนับเป็นหนึ่งและฉันจะไม่ยอมปล่อยใครไปง่ายๆ หลังจากที่ทังยูพูดจบดวงตาฟีนิกซ์ของเขาก็มองไปที่โอยังกวงจีอย่างเฉียบแหลมเมื่อโอหยางกวงจีตอบสนองในทันทีและลุกขึ้นวิ่งหนี ทังยูก็ตะคอกอย่างเย็นชาด้วยความรังเกียจ ยกมือขึ้นและแช่แข็งเขาโดยตรงจากนั้นมันก็ระเบิดนอกเหนือจากอูหยางกวงจีเฉิงแฮหลงและคนอื่นๆแล้วคนหนึ่งก็นับเป็นอีกคนหนึ่งและเขาจะไม่ปล่อยคนเหล่านั้นไปในตอนนั้น ตอนนี้ถังหอยูดูเหมือนจะบ้าไปแล้ว และฉากนั้นก็ลดลงเหลือเพียงนรกบนดินซึ่งน่ากลัวมาก ถังหยูคุณจะฆ่าทุกคนที่อยู่ตรงนั้นไหม ทังลี่ตกใจและตะโกนเสียงดังแม้ว่าถังหยูจะยังไม่ได้ฆ่าเขา แต่หากคนเหล่านี้ไม่สามารถหลีกหนีชะตากรรมของพวกเขาได้ ไม่ช้าก็เร็วเขาจะถูกถังหยูฆ่าตาย ทังลี่ไม่เชื่อว่าทังยูจะปล่อยเขาไปพ่อและลูกชายของพวกเขาไม่มีความสัมพันธ์แบบพ่อลูกมาเป็นเวลานาน และถังหยูก็เกลียดชังเขาอย่างสุดซึ้ง ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถเฝ้าดูถังหยูฆ่าทุกคนเหมือนคนบ้า ไม่เช่นนั้นไม่ช้าก็เร็วมันก็จะถึงคราวของเขา ทังยูหูหนวกต่อคำพูดของทังลี่เลือดหอนาในอากาศน่าขยะแขยงเนื้อและเลือดบนแหวนนั้นหนาไม่มีใครสามารถนับได้ว่ามีผู้เสียชีวิตกี่ราย แต่ใครก็ตามที่ต้องการลุกขึ้นและวิ่งหนีทังยูจะเป็นคนแรกที่ฆ่าหรือเป็นคนที่มีซากศพไม่มีที่สิ้นสุด วูในขณะนี้เสี่ยวไปในอ้อมแขนของทังหยูตะโกน เขาเงยหน้าขึ้นแล้วมองไปที่ถังหยู เขาขมวดคิ้วราวกับว่ารู้สึกอึดอัดมาก มีดวงตาเป็นประกายและนุ่มนวลในดวงตาคริสตัลที่สวยงามของเขา เธอจ้องมองที่ทังหยูด้วยสีหน้าน่ารัก อย่ากลัวเลย จากนั้นถังหยูก็ดึงมือออกลูบผมนุ่มๆของเสี่ยวไปด้วยมือของเขาและผ่อนคลายด้วยเสียงต่ำมีเสียงที่อ่อนโยนอย่างยิ่งในน้ำเสียงต่ำ และดวงตาฟีนิกซ์ที่รุนแรงเหล่านั้นเต็มไปด้วยความหลงใหล ถังหยูถอนมือออกและไม่ได้ฆ่าอีกต่อไป เขากอดเสี่ยวไปด้วยมือทั้งสองข้างและปลอบโยนเขาอย่างอ่อนโยน เมื่อทุกคนเห็นฉากนี้หัวใจที่ห้อยอยู่ในลำคอก็กลับตกลงไปในอก และพวกเขาก็ไม่ได้ที่จะตายเพื่อตัวเอง เขาถอนหายใจด้วยความโล่งอกหลังจากหลบหนี หลังจากสงบลงแล้วเสี่ยวไปก็แลบลิ้นออกมาและเลียฝ่ามือของถังหยูอย่างเชื่อฟัง จากนั้นขดตัวอย่างเชื่อฟังและซุกตัวอยู่ในอ้อมแขนของถังหยูและสะบัดหางอย่างเกียจคร้าน ถังหยูมองไปที่ฝูงชนและหัวใจของฝูงชนก็พองขึ้นอีกครั้ง และพวกเขาก็จ้องมองไปที่ถังหยูเพื่อไม่ให้ถังหยูสังเกตเห็นพวกเขา ถังหอยูบินตรงจากเวทีไปยังด้านข้างของราชาปีศาจจินอ้าวจินเอาได้รับบาดเจ็บจากทังยูก่อนหน้านี้แต่ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังจากที่เห็นมือของทังยูลู่แล้วทั้งคนก็หวาดกลัวกับความโหดร้ายและนองเลือดของทังยูที่โง่เขลาและไม่สามารถพูดได้ว่าเขากลัวคนโง่พูดได้อย่างเดียวว่าเขาไม่คาดคิดว่าจะมีชายหนุ่มที่มองยังไม่บรรลุนิติภาวะเมื่อ5 ปีที่แล้วตอนนี้เติบโตขึ้นเป็นคนที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งมีระดับการฝึกฝนที่ยอดเยี่ยมมากจนไม่อาจจินตนาการได้ จินเวฉวนยืนอยู่ต่อหน้าปีศาจและมองไปที่ทังยูแล้วพูดว่าทังยูหากคุณต้องการฆ่าพ่อของฉันก็ฆ่าฉันก่อน เขาเผชิญหน้ากับถังหอยู่และมองหน้ากันโดยไม่แสดงความกลัวหรือความขี้กลัวแม้แต่น้อยในร่างกายของเขา จินเอาขมวดคิ้ว โซขมวดคิ้ว หัวเราะและผลักจินเวฉวนออกไปแล้วพูดว่าทังยูฉันปีศาจโหดร้ายและไร้ความปราณีมากมันไม่สำคัญหรอกลูกชายตอนนี้คุณต้องการเอาชีวิตของฉันไป ฉันไม่มีอะไรจะทำพูดแต่อย่าทำร้ายซวนเอ๋อตอนนั้นซวนเอ๋อยืนอยู่ตรงหน้าคุณ พ่อ จินเหวยซวนพูดอย่างวิตกกังวลความแข็งแกร่งของถังหยูตอนนี้น่ากลัวมาก ชั้นซอสเนื้อหนาบนวงแหวนเป็นข้อพิสูจน์ที่ดีที่สุด หุบปาก ราชาปีศาจโซเมยอดุว่า ฉันจินาอาโอเพิ่งตั้งครรภ์ลูกชายของคุณมาหลายร้อยปีแล้ว แต่ฉันทำให้คุณต้องทนทุกข์ทรมานจากดอกไม้ไฟมาหลายปีแล้ว และคุณไม่เคยทำหน้าที่รับผิดชอบในการเป็นพ่อเลย วันนี้ทำได้ยังไงเป็นไปได้ไหมที่คุณจะยืนอยู่ตรงหน้าฉัน ฉันควรจะเป็นพ่อที่มีคุณสมบัติเหมาะสมด้วย หลังจากพูดจบราชาปีศาจก็มองดูถังหยูแล้วพูดอย่างไม่เห็นแก่ตัว ถังหยูฆ่าถ้าคุณต้องการ ทังยูมองไปที่เดมอนคิงอย่างเย็นชาและพูดเบาๆ จินเวฉวนบล็อกฉันครั้งหนึ่งในอดีต และฉันจะไม่ฆ่าคุณในวันนี้เพื่อตอบแทนความเมตตาของเขาที่มีต่อฉัน แม้ว่าฉันจะไม่ฆ่าคุณแต่ฉันก็ปล่อยให้ไม่ได้คุณไปได้อย่างง่ายดายเหนือคุณ หลังจากที่ถังหยูพูดจบเขาก็ตบหน้าอกของราชาปีศาจราชาปีศาจถูกปลิวว่อนแล้วล้มลงกับพื้นเหมือนสุนัขที่ตายแล้วและอาเจียนออกมาเป็นเลือดจำนวนมากจินเวฉวนวิ่งไปอย่างรวดเร็วและราชาปีศาจก็โบกมือเพื่อสัมผัสถึงอวัยวะภายใน การเคลื่อนตัวของอวัยวะภายในทั้งหกแม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสทังยูก็สามารถช่วยชีวิตเขาได้ซึ่งถือว่าดีมากและทังยูไม่ได้ยกเลิกการฝึกฝนของเขาอาจกล่าวได้ว่าทั้งหมดเป็นเพราะใบหน้าของจินเวฉวน จากนั้นจินเวฉวนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและมองไปที่ทังยู ทุกคนมองดูทังยูอย่างประหม่า ทังยูรวบรวมพลังทางจิตวิญญาณของเขา มองดูฝูงชนอย่างสงบและพูดอย่างสงบ ต่อไปฉันมีเพียงคำขอเดียวเท่านั้นนั่นคือการค้นหาแก่นแท้ของสวรรค์และโลก ผลไม้วิญญาณเด็กดอกไม้ผีวิญญาณเย็นย่าสวรรค์ขี้เมาทานตะวันหางมังกร ทังยูพูดสมุนไพรวิญญาณที่เขาต้องการทีละคนด้วยใบหน้าสงบ เสียงของเขาสงบมากและเขาพูดชื่อสมุนไพรวิญญาณหลายร้อยชนิดในคราวเดียว และสมุนไพรวิญญาณเหล่านี้แปลกมากจนแม้แต่ผู้ฝึกหัดบางคนก็ไม่ได้ยินด้วยซ้ำ ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน หลังจากที่ถังหอยู่รายงานชื่อของย่าวิญญาณแล้ว เฟิงหอยานก็มองไปที่ฝูงชนแล้วพูดว่าทุกครอบครัวของคุณอยู่ตรงนั้นหนึ่งคนนับเป็นหนึ่งเดียวฉันจะให้เวลาคุณ1 ปีหลังจาก1 ปีคุณต้องรวบรวมสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดสมุนไพรทางจิตวิญญาณสำหรับฉันไม่เช่นนั้นจะไม่มีใครรอดพ้นจากการนองเลือดของครอบครัวได้ เสียงของถังหยูเย็นชาและคุกคามเป็นการคุกคามโดยตรงหญ้าวิญญาณเหล่านี้ไม่ใช่หญ้าวิญญาณธรรมดาธรรมดาแต่เป็นสมบัติที่หายากมากในสวรรค์และโลก เขาต้องการรวบรวมหญ้าวิญญาณเหล่านี้เพื่อปรับแต่งยาวิญญาณบางอย่าง เช่นยาเม็ดวิญญาณบำรุงลมหายใจหยกและยาเม็ดหยวนบำรุงไฟเพื่อรักษาร่างกายที่ได้รับบาดเจ็บของเสี่ยวไป วิญญาณ และความแข็งแกร่งของเขาเพียงอย่างเดียวก็อ่อนแอเกินไปหญ้าวิญญาณเหล่านี้กระจายอยู่ตามมุมของทวีปธงเทียนทั้งหมด หากเขาค้นหาเพียงลำพังเป็นเวลา100 ปี เขาอาจจะรวบรวมไม่หมดด้วยพลังของทวีปสวรรค์ในตอนนี้ จะสะดวกกว่าในการค้นหาสมุนไพรทางจิตวิญญาณเหล่านี้ แม้ว่าทางยูจะรู้ว่าพวกเขาอาจไม่สามารถรวบรวมพวกมันทั้งหมดได้ภายใน1 ปี แต่ก็มีการจำกัดเวลาซึ่งเป็นภัยคุกคาม ดังนั้นพวกเขาจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเขาค้นหามัน